สวัสดีค่ะ นี่พี่เพนพีไอวันเนอร์ค่ะ วันนี้มาอวยพรวันเกิดให้กับชมพู่อารยาเอฮาเกตนะคะ หรือคุณแม่แท้ๆของพีลย่าวันเนอร์ค่ะ คือขอให้แม่ชมสวยๆนะคะ แล้วก็รวยๆ แล้วก็เป็นแม่ที่น่ารักของเพนตลอดไป อย่าสั่งให้ตาแดงเยรักดุด่าว่าเพนเยอะ เพราะว่าเพนเครียดใช่ว่าเพนจะไม่เครียด ต่อไปเนี้ยเพนจะไม่ไปเขียนด่าแม่ใน Facebook แล้ว แล้วก็จะไม่พูดด้วยว่าชาติหน้าไม่อยากเกิดเป็นลูกสาวแม่ เพราะแม่ใฝ่ฝันเอาไว้ แม่ใฝ่ฝันเอาไว้ว่าแม่จะใช้เพนทำงานในวงการบันเทิง เข้าใจไหมแม่ แม่ใฝ่ฝันไว้ว่าจะใช้เพนทำงานในวงการบันเทิง เพนรู้แม่คิดอะไรอยู่ ใช่ว่าแม่จะไม่คิดอะไรอยู่ แม่จะให้เพนเป็นนักแสดงหรือไม่ก็นักร้อง ทำงานหาเงินให้กับแม่ แต่ตอนเนี้ยเพนทำก็คือเขียนบทภาพยนตร์ เพนแต่งภาพยนตร์มา 30กว่าเรื่องแล้ว รวมถึง ลีโอนาเรนเจอร์ทั้ง 7 ภาคอะ เพนไม่รู้ว่าใครเป็นนางเอกลีโอนาเรนเจอร์ ได้ข่าวแม่บอกว่าใบเฟิร์นพิมชนกเป็นนางเอกลีโอนาเรนเจอร์ เขาเป็นลูกแท้ๆของเพนจริงๆนะใบเฟิร์นพิมชนกอะ เขาก็ไม่ใช่คนธรรมดาแล้วค่ะใช่ว่าเขาจะเป็นคนธรรมดา เหตุผลที่อาจจะดูไม่แก่ชราอะไรเงี้ย หน้าตาเขาก็คล้ายๆกับเพนอะ นิสัยเขาก็จะร้ายๆเหมือนกับเพนนะ ถ้ามีคนมาร้ายกับเขาก่อนนะ นะคะ ลูกสาวเพนจะเป็นเงี้ย ถ้าใครร้ายมาก่อนนะ เขาก็จะร้ายกลับ แรงๆเงี้ย เหมือนคนมาตีก่อนนะ เขาจะไม่ทำร้ายใครก่อน ถ้าคนมาตีเขาก่อน เขาก็จะตีกลับอะไรเงี้ย นะคะ นี่คือนิสัยของลูกสาวเพน ถามว่าเขาเก่งไหม เขาก็เก่งฉลาด ใช่ว่าจะไม่ฉลาด ลูกสาวเพนทุกคนหรือไม่ก็ทั้งลูกชายของเพนน่ะ แต่เพนไม่เคยคลอดเขาเลย เพนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาเกิดตอนไหน เพนไม่รู้วันเกิดลูกด้วยซ้ำว่าเกิดวันไหน แต่เขาบอกว่าเขารักเพนใช่ว่าไม่รักเพน เพนเขาอยู่ในท้องเพนแค่เดือนเดียว แล้วก็โดนหมอดูดเด็กออกใส่ท้องแม่อุ้มบุญไปแล้ว เพนไม่เคยคลอดลูกเลยนะคะ แต่หมอดูดเด็กออกใส่ท้องแม่อุ้มบุญ ถ้าเพนตั้งครรภ์นะคะ เพราะว่าสามีเพนนะเขาอยากมีลูก เขาก็เลยไม่ใส่ถุงยางอนามัย คุณไม่ต้องรู้หรอกว่าสามีเพนนะเป็นใครมั่ง แต่ไอ้หนังเอ็กหนังโป๊ที่คุณดูทุกวันเนี้ย ที่คุณเห็นเพนเป็นนางเอกหนังเอ็กหนังโป๊เว็บโป๊อะไรเงี้ยคลิปโป๊อะไรเงี้ย สามีเพนน่ะมันเผยแพร่ เพราะมันอยากได้เงินจากผู้ชายหรือผู้หญิงที่อยากเข้ามาดู นะคะ เพนรักแม่ชมพู่อารยานะคะ เพนขอให้แม่บอกว่าค่าไฟลดลงด้วย ให้ลูกนายก็รักดีใจค่าไฟเหลือเดือนละ800-900เพนถ้าชาติหน้ามีจริงอ่ะเพนขอเป็นลีโอนาเรนเจอร์ เพนลิขิตชีวิตตัวเองแล้วนะแม่ สวัสดีค่ะ I love my mom ชมพู่อารยาเอฮาเกต my favorite in the world สวัสดีค่ะ